ฆ่าตัวตายจะเป็นยังไงฟังครับ
สื่อไงที่แบบไปพูดแบบเอาหน้าเกลงเหมือนแบบว่า
ก็กราบสวัสดีวันนี้เรามาอยู่ซูซี่ซูโม นะ มาช่วยแฟนยูซีซีชั่วโมง
มีลางสังหรณ์ไหมฮะ
ยูซีซี บะ อะไรบะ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 
พ่อคืนสุดท้ายนะ อยากจะมานอนคือพ่อไปทำงานอยู่หน้าห้อง ชอบทำงานหน้าห้อง
อืม
แล้วทีนี้น้อง
อืมมา
ลูกสาวคนโตชอบมานอนมานอนกับพ่อคืนนั้นแต่ปกติ
มาทิ้งไป ของมันจะเป็นเราต้องทิ้งอย่า
นักข่าวบางสำนักเนี่ยมีจรรยาบรรณ
ไม่มีออกอ่ะ
ข้อเท็จจริง
เหี้ยทำไมเราไม่ออกเหี้ย เหี้ยก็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  ย่ออาจจะมารอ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  อาจจะไอ้เหี้ย สัตว์กูเกลียดเกม กูเกลียดมาก ทำไมกูกดไม่เข้า
แล้วว่าความสูงขนาดนั้นเนี่ย
ทุกคน โอ้ไฟกดได้
ทุก
คน
ไปปั๊บเนี่ย
ว่านะผมไปคอมเมนต์ช่องพี่สบอยมาแล้ว สำหรับใครที่ไปคอมเมนต์ช่องพี่สบอยมายินดีด้วย
โอกาสฟื้น
อ้าวเหี้ย
หน้าป้อมก็คือจมน้ำแล้วไม่มีใครมาช่วยอันนั้นตาย
ผมกะจะทำอีกอันนะ Jurassic Park อะ แล้วแบบเราจะไม่สร้างบ้านเราจะแบบสร้าง เออเขาเรียกว่าอะไร
หลายหลายข่าวเหมือนกันที่เกี่ยวกับเรื่องของสถานที่เที่ยวเราชอบไปถ่ายรูปในจุดที่แบบว่า
เพราะว่าสร้าง Jurassic Park อะไรเงี้ย อะไรที่สร้างกรงไดโนเสาร์อะ เนี่ยผมสร้างเนี่ย
แล้วมันมีหลายข่าวที่ตกเขาใช่ไหม
มาสัตว์ต่อไปที่เราจะเลี้ยงคือ ที่เราจะสร้างคือ งูนะงูเป็นสัตว์มีพิษที่ร้ายแรงมากเลยนะครับ ไม่ใช่งูครับแต่เป็นฮิปโปนะครับฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายลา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  ฮิป ฮิปหออีมอฮิปฮิปโป
ที่กำลังจอดอยู่รอยูเทิร์นอยู่แบบแรงมากๆเนี่ยตามภาพเลยคุณผู้ชม
เอ้ย นี่ ฮิปโปนะเราก็สปอนไว้สองตัวนะให้เป็นผัวเมียมันมันจะมีอะไรกันมันก็จะเป็น <laughs> มันก็อู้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  เราเราจะต้องสร้างต้นไม้ให้ด้วยนี่ ปุ๊บตัวคงไม่เห็นมีต้นไม้กับเขามั่งเลย ตื้อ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  ต้นไม้ครับเราก็จะเป็นต้นไม้ธรรมดาครับต้นไม้แอฟริกันไม่ใช่แล้วครับ ต้นไม้แอฟริกันนะครับโอเคเราอุ้ยไอ้เหี้ยทำไมโทรศัพท์กูมัน ทำไมหน้าจอกูมันเหนียวเหนียว
ลี้ยวกลับทันทีเลย
และโคนมึงอย่าแดก
เพราะเห็นคนข้างหน้าประสบอุบัติเหตุเห็นปะ
มา
นี่ไงจอดเลยคนนี้คนนี้
เราเรา
เลี้ยวกลับเลยจ้ะ
รู้ว่าเออรู้ว่า
อย่างเงี้ย
ครับ
เออว่ะ
เป็นประจำนะอย่างนี้
ลืมรู้ว่าได้ยังไงเนี่ยเราอะ
ส่วนคันที่เกิดเหตุนะคะเป็นผู้หญิง
ใครมันลืมวะโอ้ย
อายุประมาณสี่สิบห้าปีได้รับบาดเจ็บเป็นศีรษะแตก
เราจะสร้างแบบไม่ค่อยสวยนะ
ข้อมือทั้งสองข้างหัก
เพราะขี้เกียจนะ
ก็กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
ซึ่งระหว่างการขนย้ายตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับมีพนักงาน
หนึ่งสองสาม
ส่งอาหารรายหนึ่งเข้ามาช่วยเหลือผู้สื่อข่าวของเราก็เข้าไปสอบถามเหตุการณ์เจ้าตัวก็บอกว่ากำลังจะเอาอาหารไปส่งลูกค้า
สี่ อืม ประมาณนี้แล้วเราก็จะไม่ปิดกรงด้วยนะ เพราะเราไม่ต้องปิดหรอกนะ
เจอผู้ประสบเหตุพอดีก็เลยลงมาช่วยเหลือเบื้องต้น
ฮิปโปเนี่ยเราต้องมีกระจกเอาไว้ดูเขาด้วยนะ อืมเอาไว้ดูเขาเล่นน้ำ นะผม ฝึกเอ้ย
มาช่วย
ก็คือครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากโดนอยากโดนชนแกงอยากโดนแทงแล้วผมโรงพยาบาลให้อยากการมีงานบวช เพลงนี้แม่งดังมากเลยเพลงแจ็คของพี่แจ็คแป๊บโฮเนี่ย แม่งดังมากเลยใครอยากไปฟังหาฟังได้ที่ช่องแจ็คแป๊บโฮ มีสนับสนุนเพลงเขาอีกแล้ว <laughs> สนับสนุนชัดๆ
แต่มอเตอร์ไซค์คือทุกวันที่เราเราใช้รถใช้ถนนเนี่ยเห็นอย่างนี้บ่อยมากเลยนะ
บ่อยมาก
อย่างน้อยก็สนับสนุนนะนะ
คือมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ถ้าติดลิขสิทธิ์กูไม่สนับสนุนหรอก
มองหน้าเขาใช่ไหมยัง ใส่แมส
ตกลิขสิทธิ์
แต่ไม่ใส่หมวกกันน็อก
ชึบชึบ
ก็เลยคิดว่าที่มอเตอร์ไซค์คันนี้ไปเสยกับสิบล้อแมสไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผม
ตรงนี้จะเป็นสามอันนะตรงนี้ก็จะเป็นอันเดียวนะ แล้วก็มาถึงตรงนี้โอเคเราสร้างไม่ค่อยสวยนะแต่รับรองจูราสสิกพาร์คเราจะสร้างให้สวยแน่นอน แน่นอนแน่นอนดูไปเลยคอยดู คอยดูไอ้ฮิปโปมันจะลงไปอีก ยังไม่เคยเจอหมู่บ้านเลย
โอเค
ของฮิปโปจะสร้างไม่สวยเท่าหน้าตา ถึงหน้าตาไม่ดีก็จะมีหัวใจเออเออ
แต่มีกรณีเกิดขึ้นว่าจะทำยังไงต่อถ้าเกิดเราเจอเพื่อน
โอเคประมาณนี้
เราก็ต้องเข้าไปคุย
ใครที่สร้างสวนสัตว์นะในชีวิตจริงนะน่าจะยากเลย
บอกว่า
ฮะ
บ้านหรือว่าเพื่อนห้องเนี่ย
ถ้าใครสร้างได้แม่งโคตรแจ่มแมวอ่ะ
กรณีนี้นะครับ
อืมผมกะว่าผมแล้วผมจะทำเลย
นะครับออกมาโพสต์คลิปวิดีโอนะครับขณะเดินไปเตือนเพื่อนข้างห้อง
คนไม่ค่อยขยันนะน้อง
ตลอดเวลาแต่ผลที่ได้เป็นอย่างไรไปดูกันครับ
การเรียนถึงจะไม่ดีแต่ผมก็ยังสร้างสวนสัตว์ให้ทุกคนดูได้อะทุย ต่อไปนะก็เป็นการที่ ซึ่งเอเลนบอกเลยครับว่า มิกาซาโปทิ้งผ้าพันคอนั้นไปแล้วก็ลืมเอเลนครับ ฟเกอร์ นี่นี่ โอ้ยคิปป้า คนดูคิปโป้ดิ คิปป้า โอ้โห คงสร้างทำไมสร้างฮิปโปทำไมมันยุ่งยากจัง อืม อืมอืม อืมอืม คืออะไร อ้าว คืออะไรทำไมผมถึงไม่เข้าใจ ไอ้หนูท่อ
ก็เป็นการทะเลาะกันนะฮะ ในห้องพักแบบนี้เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นภายในคอนโดแห่งหนึ่งนะครับย่านลาดกระบังจากคลิปที่ได้เห็นเนี่ยนะฮะก็คือเขาก็เดินไปเคาะห้องคู่กรณีเนี่ยให้เสียง
เอาไปไป ฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่
คู่กรณีก็ตอบกลับ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
คู่กรณีบอกว่ามันจะทำ